สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ yasothara ศิริภาประภากรค่ะ วันนี้นะคะยโสธราพาทุกท่านมาลงพื้นที่ในการสำรวจแหล่งประวัติศาสตร์คูน้ำคันดินชั้นในของเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะที่เราได้มองเห็นนี้ก็คือน้ำที่อยู่ด้านหน้านี้ถือว่าเป็นคูน้ำคันดินชั้นใน มีการขุดลอกนะคะจากมนุษย์ฝีมือมนุษย์ในยุคโบราณ ประวัติศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะคะจากการศึกษาถึงโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะศาสนสถานทั้งพราหมณ์ฮินดูตลอดจนถึงแหล่งโบราณและพื้นที่ที่ตั้งของเมืองนั้น เราจะทราบกันดีว่ามีจุดกำเนิดและมีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี ในสมัยโบราณซึ่งแน่นอนแล้วว่าย่อมมีป่าเขานะคะรกทึบเป็นแน่นอนแต่ดินแดนแถบนี้นะคะเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ ไม่ว่าแต่จะเป็น พระปื๊ดนะคะ วิหาร พระโบราณบ้านสกาดนะคะ หลวงพ่อพระชีวัดบูรพาราม ตลอดจนถึงพระพุทธรูปโบราณที่มีการสร้างมาและมีอายุหลายร้อยปี คูน้ำคันดินที่ถูกสร้างขึ้นมานี้เป็นฝีมือของมนุษย์ในยุคโบราณในการตั้งถิ่นฐานชุมชนแต่เดิมซึ่งถือว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีพและก็ยังถือว่าเป็นสายน้ำหรือเป็นแม่น้ำที่ขุดลอกด้วยฝีมือมนุษย์เพื่อการอุปโภคและบริโภคเช่นกัน คูน้ำคันดินชั้นในเป็นเส้นทางน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของบุคคลในเมืองของกลุ่มชนหรือของมนุษย์ในเมืองที่สามารถนำเอาไปใช้อุปโภคและบริโภคได้ทั้งนี้ยังถือว่าเป็น location จุดยุทธศาสตร์ในการตั้งเมืองโดยผู้เป็นเจ้าเมืองก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีความสำคัญมีความปลอดภัยและมีการป้องกันรบราข้าศึกในเขตพื้นที่ต่างๆที่จะเข้ามาในเมืองตัวเมืองชั้นนอกชั้นในได้นั่นแสดงถึงความสำคัญ แล้วก็แสดงถึง จุดยุทธศาสตร์นะคะการสร้างเมืองและแสดงถึง ความชาญฉลาดของมนุษย์ในยุคโบราณด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ยโสธราได้มาลงพื้นที่ของวัดพรหมสุรินทร์ตั้งอยู่ใน คูน้ำคันดินนะคะ ชั้นในนะคะอันนี้เราจะเห็นได้ถึง คูน้ำคันดินนะคะ ชั้นในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในของวัดกันว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างที่จะเป็น ประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ด้านศาสนา ด้านจิตวิญญาณ และด้านสื่อความรู้ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการพัฒนานะคะ แล้วก็แนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และเป็นเส้นทางในการแสวงบุญของนักท่องเที่ยวนะคะ ในกลุ่มต่างๆที่จะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะเข้ามาเที่ยวใน ดินแดนแห่งนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ